เข้าได้นะคะคนนี้
อ้าว
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่
ับ
ะ
ะ
เย้เจอกันอีกแล้ว
บ้าจี้เก่ง
เจอกันอีกแล้วช่องทีมเดียวหวังนะฮะก็ ช่วงนี้ก็3คนเหมือนเดิมอันนี้พูดถูกกันนะ3คน3คน
อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากัน สามคน
อย่าเพิ่งเบื่อนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ
อย่าเพิ่งเบื่อนะกันนะทุกคนนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็คือเฟิร์นเดียเฟิร์นเดียเฟิร์นเดีย รัวๆเลยจ้า 4-5 คลิปเนาะวันนี้ เราจะมา react กับศิลปินเดี่ยวที่เขาเพิ่งเดบิวต์ใช่ปะอันนี้เขาเดบิวต์ยัง
อ่าเขาเรียกว่าเพิ่งเดบิวต์ได้ไหมนะเพราะว่าเขาเคย เดบิวต์ร่วมกับวงหนึ่งไปแล้วใช่
อ่า ก็คือ KIM WOOJIN นั่นเอง KIM WOOJIN เหมือนกัน
คิมอูคิมอู
KIM WOOJIN
คิมอูจิน
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคืออูจิน Stray Kids แต่ตอนนี้ก็คือเป็น่นักร้องเดี่ยวแล้วเอาแล้วประเด็นคือมีคนขอมาด้วยว่าอยากให้เราอะ
อ่าใช
react เพลงนี้ ใช่ป่ะก็คือนั่นแหละเราก็อยากรู้ว่าเพลงจะเป็นประมาณไหนแนวไหนแต่ดูจากเสื้อผ้าเนาะก็โห ซิกพง six pack
คิวลอย
ใช่ป่ะเอลลอยแต่คือคนเนี้ยเอาจริงๆไม่รู้จักเลยนะ
อืม
Stray Kids อะหมายถึงตอนที่อยู่ Stray Kids ไม่รู้จักเลยรู้จักแต่บางชาน
เขาเป็น main ร้องเป็น
บางชาน
main ร้อง
เอาเป็นร้องเหรอคนนี้อ๋อตอนแรกคิดว่าเขาเป็นแรปเพราะว่าเราแบบไม่รู้จักใครเลยนี่รู้จักใครไหม อันนี้คือ
ศิลปินแฟนเป็นศิลปินแฟน
อะไรนี่ อันนี้คือท่านั่งแบบใหม่เราต้องเปลี่ยนท่านั่งไหม โอ๊ยหุบเข่าไม่ได้อ่ะ ทุกคนเราหุบเข่าไปเลยทุกคนอ่ะ
มันสบาย
โอเคอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ากับ KIM WOOJIN นะทุกคนชื่อเพลงว่า Still Dream
ยังฝันอยู่
ยังฝันอยู่อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ามา
ยังฝันอยู่
อ๋อเขาเป็นเมนร้องเหรอ หน้าเขาเหมือนใครวะ
แล้วเหมือนใคร้
โอ ไม่เหมือนใครสักคน
ก็ต้องเหมือนแฟนหนูอยู่แล้ว
มาบล็อกตาแรง บล็อกตาแรงกว่า
อ่ะ
เราไปแข่งเต้นอีก
รู้สึกว่าคนสีผมมาเด่นกว่าบล็อกตาอีก
อ่า โอ้ย
ชุดโบมากแม่
โอ้ย
หน้าเขาเหมือนใครสักคนเนาะ
ชุดเหมือน FF9 เลยอ่ะเจดอกอ่ะ
ไม่หน้าเขาเหมือนใครไม่รู้แต่คิดไม่ออก
โอ้ยโป๊ะ
อ่า
เฮ้ยท่าคุ้นมาก
มีความหนักหน่วง
แม่ชุดมันโป๊
เออนี่ต้อง Stray Kids นี่แบบนี้นี่ เขาเปลี่ยนหลายชุดมากเลยอะตัวศิลปินอะ
อืม อันเนี้ยสามชุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้ก็คือเป็น MV แดนไปแล้ว เออ โพสจริงชุด
หล่อมาก
ผลักสไกลเลยเนาะ
โอ้ย โอ้ยโป๊
เสื้อถ้าไม่ใส่ก็ถอดไปเลยไหมคะ
โป๊ ถอดได้ไหม
ฉีกไหมฮัลโหล
เออ
บางมุมเหมือนไวนอลเซเว่นที
ใช่เพลงมันเหมือนแบบ สักวงอะ
สักคน
แล้วหน้าก็เหมือนสักคนด้วยตอนนี้นึกไม่ออก
มันเป็นแค่บางมุมอะหนูว่า
เออ ไมโครโฟนเพิ่งออกเว้ย
อืม
โอ้หมุนแบบเยอะมากเลยอ่ะ
หมุนเยอะมากมีความ contemp แล้วก็ความหนักของท่าเต้น
เยี่ยมท่าเนี่ยคุณมาก
เขาใช้สถานที่คุ้มเนาะ
จริง
อุ้ยเขาเต้นหนักมากเลยในขณะที่แดดเปรี้ยงขนาดเนี้ย เออเหมือนใครวะนึกไม่ออกอ่ะ
เออ
โอเซซี อุ้ยสวย
เอาจริงนะ
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงดีเลย
เพลงเหมือน เพลงเหมือนเป็นวงดนตรีอ่ะ
อืม
เป็นเพลงของวงดนตรีแต่เอามามีท่าเต้น <laughs> เข้าใจเข้าใจเข้าใจ feel แบบวงดนตรีที่เขาแบบ
อ่า อืมอืม
อืม
เล่นมาเหมือนพวก N.Flying เหมือน
เข้าใจ
Day6 เหมือนพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืมเข้าใจ
เพลงก็จะประมาณนั้นอ่ะเออ แต่นึกไม่ออกว่าหน้าน้องเหมือนใครวะ
ก็ต้องเหมือนเหมือนแฟนหนูอยู่แล้วค่ะ
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกต่อไป
เออ จริง เออแต่ก็คือเพลงก็ สำหรับพี่รู้สึกว่าเพลงฟังได้แต่ก็ยังไม่ได้ติดมาก
ใช่
มันยังไม่ได้มีจุดที่แบบว่ารู้สึกว่าเออเป็นพีคเป็นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเต้น โอเคนะถ้าเต้นดีนะ ถ้าเต้นนี่ก็ถือว่าฟาดพอสมควร เออต้องขอบคุณแสงแดดและลมแล้วก็คือชุดโบมาก
จุดโปมาก
หลายช็อตมากเลย น้องหลุดตลอดเลยคือแบบถอดเลยไหมเออแต่
<laughs>
feel น้องคือก็มาก็โอเค โอเคเนาะก็คืออันนี้อย่าเรียกว่า MV ต้องเรียกว่า Dance Performance <laughs> ก็คือเขา
ใช่
แก
ใช้สถานที่ได้คุ้มค่ามากสำหรับที่ที่หนึ่ง
อืม
แค่เปลี่ยนมุมเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนนู่นนี่นั่น
เฮ้ยจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเยอะมากอ่ะ
ใช่แต่พอเป็นชุดดำนี่นึกถึง Stray Kids จริงนะ
ใช่
เหมือนตอนที่น้องอยู่ Stray Kids อะช่วงหนึ่งแล้วก็แบบมีความแบบว่าเสื้อผ้าก็เปลี่ยนหลายชุดเหลือเกินแล้วก็เต้นแรงมากหลายช็อต
ชอบชุดไหน
รู้สึกอย่างนั้น
ชอบชุดไหน
เออมันก็ชอบทุกชุดแหละเออ
เอ้ยจ่าจงหรือเปล่า
เออชอบทุกชุดแหละที่น้องแบบว่าน้อยชิ้น <laughs> หยอกเล่นนะทุกคนนะโอเคอ่ะโอเคองค์ประกอบก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเนาะทุกคนเนาะเขาก็จะเน้นแบบเน้นร้องเน้นเต้นอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูท่าเต้นเต็มๆกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกับ performance
ยังจะดูอีกเหรอ
อ่ะสักหน่อยสักหน่อยไงเมื่อกี้แบบ
เต็มเต็มไงเออ
ปัด ปัดไปปัดมาไงเธอเข้าใจไหม
เป็นวิธีแล้วกัน
โอเคอ่ะโอเค
ไม่ได้เตรียมตัวเลย
มันแม่ backup ใส่ชุดสีน้ำตาล
เออจริง
<laughs> จะดู backup ได้ใช่ไหม ฉันรู้
ความคอนเทมใด
รู้ว่าป้าชอบชุดนี้ พี่ดูด้วย
ลองสดเลยเนาะ
ๆใช่ชุดนี้สวยมากการตัดวิบแบบดี
อืม นี่ไงล่ะคือแบบต้องดูเต็มๆนี่ไง ป้าท่าเต้นแม่เลย
โอ้
ขอเวลาซ้อมหลายเดือนหน่อยค่ะ
ถ้านัตตี้
นาตีใช่ไหม
เออเออเออใช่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 
โอ้
โอ้โห
สวยงาม
อืม แอบยาก ไม่แอบมายาก
มันเยอะอะมันเยอะอยู่นะ จังหวะหยุดอะไรมันเยอะเยอะ
ดีแล้วได้พักหายใจ
เออเลิศอุ้ยน้องเต้นคนเดียวกับน้องอยู่เนาะ
โอ้น้องได้ โซโล่หนึ่ง
โอ้เลิศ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  นี่มันเป็นแนว contemp อะแล้วแบบ น้องเต้นได้ดีอะ
สื่ออารมณ์ดีมาก
ใช่
อยากรู้แปลอะ
อ้าว
มาแล้วไหม
ไม่มาแล้ว
เมื่อกี้มันมายังไงอะมองไม่ทัน
เออมาทำไมวะไม่สังเกตเลย
ไม่มายังไง
เขาไหลหรือเปล่า
น่าจะเป็นตอนช่วง backup เราถอยไปแล้วเอาไม้มาวาง
เนียนมาก
อืม
มัวแต่ดูศิลปิน
อ่า
ใช่ มัวแต่ดูเอว อยากรู้คำแปลเพลงนี้เลยอ่ะ มีแหละ
ตอนน้องเต้นคนเดียวมันดูไม่ไอ้นี่เนาะ
ตอนคนเดียวเฉยๆอ่ะ ไม่ออกมาทำไมอ่ะ
ก็นั่นเด็ก เรางงว่าจะถอดเรางงว่าจะถอดออกมาทำไมอ่ะ
กำลังจะแซวว่าไม่ดรอป
อ่ะจบแล้วก็คือเรางงว่าน้องถอดออกไป
เอามาทำไม
โอเคข้อไม่จะบอกว่าที่เต้นคนเดียวหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าไอ้ช่วงที่น้องเต้นคนเดียวน่ะเหมือนน้องอ่ะค่อนข้างแม่นค่อนข้างเป๊ะแล้วค่อนข้างเสื่อลมได้ดีเราจะบอกงี้แต่ด้วยความที่คือพอมันเป็น
อืม
ช่วงที่มัน backup มันวนวนวนรอบอ่ะ
อ๋อ
เออช่วงนั้นเฉยๆเรารู้สึกว่าโอเคเราก็รู้สึกว่าแบบมันรู้สึกได้ถึงอารมณ์ถึงตรงนั้น ก็คือถ้าเต้นมันก็ซ้ำๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไร อะไรเยอะมากแต่ก็ยากมากเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น contemp เนาะ
อืม
เออแล้วก็ อืมนั่นแหละก็ความแข็งแรงจังหวะเอยรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างยากแหละ
จังหวัดหยุดเยอะมาก
อืม
มาก
ก็นั่นแหละชุดก็โป๊เออก็ชอบ
ๆรับบทนางฟ้า
I love เออเนาะแล้วก็ ยังสงสัยใช่ไหมว่าเอาไมค์มาวางตอนไหนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปกออีกรอบหนึ่งนะทุกคนไอท่อนไหนวะ
ไม่ว่าอะไร อ๋อมันจะมีท่อนหนึ่งที่ไมค์มาตอนไหนทุกคนจะงง
อ่ะ โอเค
กลับไปดู
คือทุกคนดู
อ่ะแป๊บนึงนะ
อูจินแล้วก็ ไม่มาตอนไหนนะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะปึ๊ช
ตั้งแต่ตรงนี้ปะ
น่าจะท่อนโซโล่
อ๋อมันวางไว้อยู่แล้วเดี๋ยวนะต้องรู้สึก
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่มันเพิ่งมา
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนนะดูก่อนนะ
มันวางไว้อยู่แล้ว
ทุกคน
เนียนมากเนียนมากๆในขณะที่เรามองผู้ชายอยู่ไม่อยู่ตรงนั้นเราตรงไหนเราไม่รู้รู้อีกทีคือมาแล้ว
ทุกคน ทุกคน ไมค์อ่ะมันวางอยู่แล้ว
ก็คือเราอะโฟกัสแต่ศิลปินเนี่ยเราเลยไม่เห็นไมค์ใช่ไหม
เออโฟกัสเบอร์เลยไม่เห็นแล้วไม่อ่ะคือเหมือน
มันกลมกลืนอ่ะ
มันลิงก์กับฉากหมายถึงว่ามันเนียนกับฉากหลังที่มันเป็น LED มากเลยแล้วเรา คือแบบไม่
แสดงว่าเขาคิดมาแล้วว่าให้เราอะโฟกัสแต่ศิลปินแล้วก็
สนใจตรงนั้น เออ
เห็นว่าไมค์มาตอนไหน
แสดงว่าเราดูถูกแล้วเขาดูเราถูกว่ามาถูกแล้วเราไม่ผิด
ถูก เก่งมากโปรดิวเซอร์เก่งมาก
ไม่ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ย ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยเขาเอาไมค์มาตอนแบบ backup แบบถือมาเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออาจจะเอามาวางไว้
คือมันก็ต้องมีจังหวะจากโคนบ้างที่ตอนนี้
ใช่ไหม
ไมค์มาตอนไหน
เขินอาย
ไมค์มาตอนไหน โอเคเนาะทุกคนเนาะโอเคก็ส่งความปรารถนาของคนที่ขอมาแล้วเราก็ได้ react กันเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็ถือว่าก็โอเค โอเคนะจะถามว่าแบบว่าชอบมากไหมก็คือว่า
เฉยเฉย
ยัง
เฉย
อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะอาจจะต้องแบบว่า ไป
อาจจะเป็นเพราะว่า
กรอกหูเลย
เราไม่ได้ติ่งเขาก็ได้
ไม่แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ติ่งเราก็อาจจะรู้สึกแบบ รสนิยมความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้เรามองในฐานะของคนฟังนะทุกคนเรารู้สึกว่าคนเสพอะเนาะบางทีเราชอบไม่เหมือนกันไงก็อยากจะแบบอยากให้แบบทุกคนแบบว่าเข้าใจตรงนี้ด้วยแต่เราชอบในความที่เขาสามารถ แบบเป็นศิลปินเดี่ยวได้แล้วทำได้ขนาดนี้
อืมอืม
อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมอันนี้ต้องชื่นชมแต่ว่า
เออชื่นชมใช่ใช่
taste ของใครของมันเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคล
จ้า
เนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวจบกันไปเท่านี้สำหรับ KIM WOOJIN
ไปว่าถือไม้ทำไม
สงสัยทุกคนถือไมค์ทำไมวะ นั่นแหละตอนสุดท้ายใช่ไหมถือไมค์มา
ไม่ดอกไม่มีถือไม้เฉย
ไม่มีอะไรตอนแรกคิดว่าจะมีแบบ สักนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ไม่มี
ๆ ก็รู้แหละว่ามันเป็นพ็อปอะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นพ็อปขนาดนั้นเนาะ ถือทำไม
เพราะว่า headset ก็อยู่ตรงนี้ไง
เออ
<laughs> โอเคก็ยังเป็นปริศนาธรรมต่อไปนะทุกคนนะโอเคก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเหลือกันกี่คนนะทุกคนนะเราจะได้มากันอีกไหมนะทุกคนนะ
สักพักเหลือป้าเดียวคนเดียว
คิดว่ากลางเดือนสิงหาเนี่ยจะต้องได้มาอีกกันแน่นอน เพราะเป็นช่วงของการ เดือดของศิลปิน
อืม
หลายๆวงไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ CIX Very Very อะไรอีก
ลิซ่า
Red Velvet
Red Velvet
ซอนมี
Son Me อะไรวะ
ลิซ่าเหรอ
อืม
ลิซ่ายังไม่มี plan แต่ว่าจะไม่มีวันออกมา
หนูพูดไม่รู้อะไรเลยค่ะ
ก็เยอะอยู่พวกคาบิตงคาบิตี้อะไรอย่างเงี้ยก็มา
เออคาเวตี้ใช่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 
เดือด เดือดแบบเดือดเดือดยิ่งกว่ากาน้ำร้อน ที่บ้าน
ใช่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 
หม้อสุกี้ตาสตาร์เวลเดือดแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลยทุกคนก็เดี๋ยวก็มารอติดตามดูว่าเราจะมีเวลามา react ไหมแต่เราจะทำให้ดีที่สุดนะทุกคนเราจะพยายามหาเวลามาให้ได้เหมือนวันนี้นะทุกคนนะอ่ะก็ก่อนไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันให้เราด้วย ก็อย่าลืมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเย้บ๊ายบาย